สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับครูนิดอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดมีนิทานเรื่องยายกะตานะคะ มาเล่าให้เด็กๆฟัง เอาละค่ะ ถ้าอยากฟังแล้วไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดีลำนำบทที่หกซึ่งเป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะ ยายกะตาค่ะ เด็กๆดูจากรูปภาพนี้นะคะ นิทานยายกะตาปลูกถั่วงาให้หลานเฝ้า กากินถั่วงาเจ้า เรื่องตื่นเต้นต้องติดตามนะคะ เด็กๆดูในรูปนี้ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะอ่ะสังเกตไปทีละอย่างนะ เด็กๆเห็นเด็กสองคนใช่ไหมคะ เห็นตาแก่ๆ อันนั้นจะเป็นนายพรานเนาะ มีธนู มีอะไรอีกคะ มีหนู มีหมา มีแมว มีแมลงหวี่ เอ ไม่ได้มีเท่านี้นะ ยังมีมากกว่านี้อีกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ เด็กหญิงมะลิชื่อเหมือนดอกมะลิ เธอชอบเก็บดอกมะลิมาร้อยมาลัยบูชาพระ ดอกมะลิสีขาว ส่งกลิ่นหอมกรุ่นอยู่ในสวนหลังบ้าน ทุกวันพระมะลิจะช่วยยายเก็บดอกมะลิไปบูชาพระที่วัดใกล้บ้าน วันหนึ่ง ยายพามะลิไปทำบุญที่วัดโพ วัดโพเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญมากของกรุงเทพมหานคร ในวัดโพมีเจดีย์หลายองค์ เจดีย์แต่ละองค์ติดกระเบื้องแต่งลายดอกไม้หลายสี มะลิบอกยายว่าเป็นเหมือนเจดีย์ดอกไม้ ในวัดโพมีพระอุโบสถหลังใหญ่ และมีพระวิหารหลายหลัง มีรูปปั้นยักษ์ มีตุ๊กตาจีนตัวใหญ่ หน้าตาท่าทางขึงขังยืนเฝ้าประตู เหมือนคอยจ้องมองคนที่เดินผ่านไปมา มะลิไม่กล้ามองหน้าตุ๊กตาจีนนัก เธอกลัวว่ามันจะโกรธ ถ้าตุ๊กตาจีนโกรธ มันคงจะกระโดดเข้ามาจับตัวเธอ ไม่ต้องกลัวหรอกหลาน มันเป็นตุ๊กตาหินเท่านั้นเอง ยายบอกแล้วหัวเราะเมื่อเห็นมะลิทำท่ากลัวตุ๊กตาตัวใหญ่ ยายกับมะลิเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถหลังใหญ่ ในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปองค์เล็ก และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีภาพลายไทย และภาพวาดจำนวนมากอยู่ที่ฝาผนัง ยายบอกมะลิว่า ภาพวาดนี้มีค่า เราต้องช่วยกันรักษาอย่าไปทำลาย มาสิ ยายจะพาไปดูภาพ นิทานเรื่องยายกะตา ปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า ภาพนิทานอยู่ที่ไหนหรือจ๊ะยาย รีบพาหนูไปดูหน่อย มะลิบอกยายท่าทางดีใจ ยายพามะลิไปที่หน้าต่างพระอุโบสถ ตรงหน้าต่างบานใหญ่ มีภาพลายไทยและภาพนิทาน นี่ไงล่ะหลาน ภาพนิทานเรื่องยายกะตา ยายชี้ให้มะลิดูภาพวาดที่เชิงบานหน้าต่าง หน้าต่างหนึ่งบานมีภาพนิทานหนึ่งภาพ หนูอยากฟังนิทานในภาพไหมจ๊ะ ยายถามมะลิ อยากฟังสิจ๊ะยาย มะลิตอบ หนูจะรอฟังแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ตามยายมา ยายว่า พลางขยับเข้าไปใกล้บานหน้าต่าง แล้วเริ่มต้นเล่านิทานไปทีละภาพ เรื่องยายกะตา ยายกะตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า หลานไม่เฝ้า กามากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หลานร้องไห้ไปหานายพราน ขอให้ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี นายพรานตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาหนู ขอให้ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หนูตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาแมว ขอให้แมวช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี แมวตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาหมา ขอให้ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หมาตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาไม้ค้อนให้ย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ไม้ค้อนตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาไฟให้ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ด เจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ไฟตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาน้ำให้ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี น้ำตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาน้ำให้ช่วยดับไฟ อ่ะ อันนี้ไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ หลานจึงไปหาตลิ่งให้ช่วยพังทับน้ำ น้ำไม่ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ด เจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ตลิ่งตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาช้างให้ช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งไม่ช่วยพังทับน้ำ น้ำไม่ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ด เจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ช้างตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาแมลงหวี่ให้ช่วยตอมตาช้าง ช้างไม่ช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งไม่ช่วยพังทับน้ำ น้ำไม่ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ด เจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี แมลงหวี่ตอบว่า ข้าจะช่วยตอมตาช้างให้ตาเน่าทั้งสองข้าง ช้างตกใจจึงรีบไปช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งจึงรีบไปช่วยพังทับน้ำ น้ำจึงรีบไปช่วยดับไฟ ไฟจึงรีบไปช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนจึงรีบไปช่วยย้อนหัวหมา หมาจึงรีบไปช่วยกัดแมว แมวจึงรีบไปช่วยกัดหนู หนูจึงรีบไปช่วยกัดสายธนูของนายพราน นายพรานจึงรีบไปช่วยยิงกา กาจึงเอาถั่วเอางา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนานมาคืนหลาน หลานเอาถั่วเอางาไปให้แก่ตากับยาย ยายกับตา ก็เลิกด่าเลิกตีหลานแต่นั้นมา ยายเล่าพลางขยับตัวไปพลาง มะลิก็ขยับตามไปด้วย พอเล่าจบทั้งยายและหลานก็มาหยุดอยู่ที่ภาพสุดท้าย สนุกมากเลยจ้ะยาย มะลิบอก เมื่อได้ฟังนิทานจนจบ จ้ะ สนุกมาก เล่าเรื่องนี้ทีไรยายก็สนุกทุกที ยายบอก มะลิกลับไปดูภาพนิทานอีก เธอเห็นภาพยายกับตา ปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า ภาพของกาที่มากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ด เจ็ดทนาน ภาพของหลานสองคนที่ไปตามคนนั้นคนนี้ให้มาช่วย แต่ก็ไม่มีใครช่วย จนในที่สุดมาพบแมลงหวี่ใจดี ยายจ๋า ยายของมะลิเหมือนยายกับตาในนิทานไหมจ๊ะ มะลิถาม ไม่หรอกจ้า ยายบอก ยายของมะลิไม่ตีไม่ด่าหลานหรอก ทำไมล่ะจ๊ะยาย มะลิถาม ก็เพราะหลานของยายจะไม่ปล่อยให้กามากินถั่วกินงานะสิ ยายตอบ มะลิยิ้มพอใจ รีบเข้าไปกอดยาย และกระซิบเบาๆว่ามะลิรักยายที่สุดในโลก เอาละค่ะ จบแล้วสำหรับนิทานเรื่องยายกะตานะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะสำหรับเจ้าหลานตัวแสบนะคะ บอกให้เฝ้าถั่วเฝ้างา แต่ก็ยังเป็นยังไงคะ ไม่เฝ้าปล่อยให้นกมากิน อีกามากิน เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนานใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เอาล่ะ เรามาดูกันต่อค่ะว่า ครูนิดมีบทกลอนนะคะ ความดีความชั่ว อ่านแล้วเด็กๆช่วยกันบอกข้อคิดด้วยนะคะ ความดีความชั่ว ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมั่น ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลงคงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วไซอย่าปลูกเป็นถูกเอ่ยนะคะ บทนี้นะคะสอนในเรื่องของความดีความชั่วก็เหมือนกับเราทำอะไรมันก็จะเกิดผลแบบนั้น เหมือนกับที่เราปลูกอะไรลงไป มันก็จะขึ้นมาเป็นผลอย่างนั้น เช่น ปลูกถั่วก็ขึ้นเป็นต้นถั่ว บางคนบอกครูนิดปลูกถั่วเขียวทำไมได้ถั่วงอก อันนั้นมันคือ ลักษณะของมันที่มันงอกขึ้นมาเป็นมุกตลกนะคะ เช่นเราปลูกมะม่วง มันก็จะออกมาเป็นต้นมะม่วงหาได้น้อยนะ หรือยังไม่เจอนะที่แบบเด็กๆคะเด็กๆจะปลูกต้นมะม่วงแล้วออกมาเป็นมะพร้าวได้ไหมลูก เป็นไปไม่ได้นะคะ ปลูกอย่างไรได้อย่างนั้น เช่นเดียวกับการกระทำ ถ้าทำความดีก็ได้รับผลตอบแทนที่ดี ทำความชั่วก็จะได้รับสิ่งชั่วตอบแทนกลับมา เพราะฉะนั้นให้เด็กๆหมั่นปลูกฝังความดี แล้วก็เลิกทำชั่วนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาตอบคำถามจากเรื่องกันค่ะ จากเรื่องที่เด็กๆอ่านยายกะตาไปนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ยายพามะลิไปดูภาพนิทานยายกะตาที่ไหน ที่ไหนเอ่ยเด็กๆจำได้ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ มีคนตอบว่าที่วัดใกล้บ้าน เอ แล้ววัดอะไรล่ะคะในเรื่อง จำชื่อวัดได้ไหมเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ ชื่อว่า วัดโพนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง มะลิกลัวอะไรเมื่อไปถึงบริเวณนั้น จำได้ไหมคะว่ามะลิกลัวอะไร เก่งมากค่ะ มะลิกลัวตุ๊กตาจีนตัวใหญ่นะคะ เมื่อไปถึงบริเวณนั้น เพราะมันหน้าตาขึงขังน่ากลัวดุดุมากเลยใช่ไหมคะ เอาละข้อที่สามนะคะ ยายกะตาปลูกพืชอะไรให้หลานเฝ้า เด็กๆจำได้ไหม อยู่ในบทที่เรา อ่านนิทานนั่นเอง ถูกต้องค่ะ ยายกะตาปลูกถั่วและงาให้หลานเฝ้านะคะ ข้อที่สี่ หลานไปขอความช่วยเหลือจากใครบ้าง เอาล่ะ เริ่มจาก ไปขออะไรคะ ขอนายพรานคนแรกเลยนะคะ เริ่มจากขอนายพรานให้ไปช่วยยิงกา พอนายพรานไม่ยิงก็ไปขอใครคะ ขอหนูให้มาช่วยกัดสายธนู หนูไม่ทำไปขอใครคะ ขอหมาให้หมามากัดหนู อ่า พอทีนี้ พอเป็นยังไงคะ พออะไรลูก พอหมาไม่มากัด อ่ะ ไปขอแมว แมวให้มากัดหนู แมวก็ไม่มา ก็เลยไปขอหมาให้มากัดแมวอีกต่อนึง พอหมาไม่มาก็ไปขอค้อนให้มาย้อนหัวหมา ย้อนก็คือมาตีนั่นแหละ มาย้อนหัวหมา ค้อนก็ไม่มาอีก ก็เลยไปขอไฟให้มาไหม้หัวค้อน อ่ะ ทีนี้ไฟก็ไม่มา ก็ไปขอน้ำ ให้น้ำมาช่วยดับไฟ น้ำไม่ช่วย ไปขอตะลิ่ง ให้ตะลิ่งพังทับน้ำ อ้าว ตะลิ่งก็ไม่ช่วยอีก ก็เลยไปขอช้างให้มาถล่มตะลิ่ง ช้างก็ไม่ทำ สุดท้ายไปขอแมลงหวี่ แมลงหวี่รับปากว่าได้เลยข้าจะไปช่วยตอมตาช้างให้เน่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาไปขอนะคะ มีนายพราน มีหนู มีแมวเด็กๆเพิ่มแมวเข้าไปด้วยนะคะ หมา ค้อน ไฟ น้ำ ตะลิ่ง ช้าง แมลงหวี่นะคะ นี่คือ มีอยู่เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคนนะคะ สิบอย่างที่หลานไปขอให้ช่วยนะคะ เด็กๆชอบนิทานเรื่องนี้ไหม เพราะอะไร อันนี้เด็กๆต้องตอบเองนะคะ ชอบเพราะอะไร ไม่ชอบเพราะอะไรนะคะ เป็นเหตุผลส่วนตัวได้เลย เอาละค่ะ ครูนิดมีคำถามว่า ถ้าเด็กๆเป็นหลาน ระหว่างเด็กๆตั้งใจเฝ้าถั่วงา หรือเด็กๆจะคอยร้องขอความช่วยเหลือดีคะ ถ้าเป็นหลานในเรื่องนิทานที่ครูนิดเล่านะ อ่า บางคนบอกว่า โอ้ไม่เอาหรอก เป็นหนูนะ หนูจะตั้งใจเฝ้าถั่วงาให้ดีเลยนะคะ เพราะจะได้ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นนะคะ แต่เนี่ย นิทานเรื่องนี้หลานไม่เฝ้าใช่ไหมคะ เลยต้องไปรบกวนคนนั้นคนนี้ เอ แล้วถ้าเด็กๆเป็นบุคคลหรือสิ่งของในเรื่องที่ได้รับ มามีคนมาขอความช่วยเหลือ เด็กๆจะให้ความช่วยเหลือไหมคะ เอ เพราะอะไรที่เด็กๆถึงอยากจะให้ความช่วยเหลือ ถ้าเป็นคนที่มาขอให้เราช่วยในสิ่งที่ดีๆ เช่น ขอให้ช่วยบริจาคเงินเพื่อช่วย คนที่ น้ำท่วมหรืออะไรอย่างเงี้ย ควรช่วยไหมคะ อ่ะ ควรเนาะ ถ้าช่วยสิ่งดีๆ แต่ถ้าเกิดมีคนมาให้ช่วยในสิ่งไม่ดี เช่น เนี่ย หมั่นไส้คนนั้นมากเลย ช่วยไป เตะกัดตัดขาให้หน่อยได้ไหม ช่วยไปต่อยให้หน่อยได้ไหม แบบนั้นเด็กๆจะไปช่วยไหมคะ ไม่เนาะ ถ้าอะไรเป็นสิ่งไม่ดีพยายามอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ เพราะเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าถ้าเราทำความดีนะคะ สิ่งดีๆก็จะกลับมาหาตัวเรา แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ดี สิ่งไม่ดีนั้นสุดท้ายก็จะย้อนกลับมาหาตัวอยู่ดีนะคะ เอาล่ะ นอกจากนั้นแล้ว เรามาช่วยกันเติมคำลงในช่องว่างค่ะ จากบทกลอนเรื่องความดีความชั่ว ที่ปลูกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ มีคำมาให้เด็กๆเติมค่ะ มีคำว่าเมล็ดข้าว กลัว เดียวกัน พืชพันธุ์ ปลูก ผลดี ความชั่ว แม่นแม้น ชั่วนะคะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างของบทกลอนเต็มๆนะ เรามาช่วยกันเติมครูนิดจะอ่านและเด็กๆช่วยบอกนะคะ ว่าคำที่ต้องเติมเป็นคำว่าอะไร เริ่มค่ะ ความดีความชั่วนะคะ ปลูกต้นข้าวเกิด เมล็ดข้าวดังเขาว่า เติมคำว่าอะไรคะ คำที่หายไปคือ เมล็ดข้าวนะคะ ต่อไปค่ะ ปลูกถั่วงา เกิดถั่วงา เป็นแม่นมั่น เติมคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าแม่นมั่นนะคะ ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน เติมคำว่า ถูกต้องค่ะ คำว่าเดียวกันนะคะ ต่อเลยค่ะ ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ เติมคำว่า พืชพันธุ์นะคะ ต่อไปค่ะ แม้ความชั่วปลูกลงคงได้ชั่ว อันนี้เติมคำว่าอะไรคะ ความชั่วนะคะ ปลูกลงคงได้ชั่วนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ เติมคำว่า กลัวนั่นเองนะคะ กลัวก็คือมาใกล้มาชิดมาช่วยอยู่คุ้มครองนะคะ กลัว ต่อไป ปลูกความดี ผลดีมีทั่วไป เติมคำว่า เยี่ยมมากค่ะ ผลดีนะคะ บรรทัดสุดท้าย ความชั่วไซ อย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย เติมคำว่า ปลูกนั่นเองค่ะ เอาล่ะ เด็กๆเติมให้หมดจนครบแล้วนะคะ และอย่าลืมนะคะ ตั้งใจอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าบทที่เด็กๆได้ฝึกอ่านไปนั้น สนุกสนานแค่ไหนแล้วฝึกอ่านให้คล่องนะคะ สำหรับวันนี้นิทานยายกะตาสนุกสนุกมีนิทานให้เด็กๆได้ฟัง แล้วก็ช่วยกันลองฝึกเล่าแบบนี้ต่อๆกันดูนะคะ ว่าเด็กๆจำได้ไหมว่าหลานสองคนไปขอให้ใครช่วย ครูนิดชอบบทนี้มากเลย เพราะอ่านทีไรก็สนุกนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูนิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ